ป้าพี่น้องสีมือเท้าซุกขี้นอน
โอ้อีหยังเขามากับป้า
สบายดีกูตี้
เออ
อือ
เปิดคุกเทเลตี้ไอ้ซุก
เปิดคืบกับเปิดคืบ
จุบตะนันเหลือต่อกันเลยซาแล้วก็จบ
โบตีบ เนี่ยทำฮืออันเจงทำไมจากมาต่อตำสมเด้อ
สบายดีพี่น้องกันเต้หรือเปล่า
เอา
ยิ้มก้มขี้เขียวอยู่
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุทุกคน
ไอ้ซุกเปิดคลิปหายเนาะ
มื้อนี้
ยินดีต้อนรับสู่ซ่องสาวตีบสาวอาเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวซุกสิมาตำบักหุ่งอยู่ซ่องสาวตีบสาวอาเนาะ สูตรบ่าวซุก
หาตีบก็ได้
สูตรบ้าซุปอิหยังอ่ะเออนะ เฮ้เอ็ม
เดี๋ยวสิตำให้แซ่บๆเลยเด้อ
รับไปไป เธอจับมันไปไป
สาวตีเพิ่นว่าย่านบ่แซ่บบ่าวซุกตำนี่
โอ้
บ่แซ่บเลยเด้ไรสีมือ
ตำมะกุ้ง ใส่หัวหอย
เดี๋ยวสิตำให้กินแซ่บๆเลย
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มันสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสติทางอาทีมงานอินดี้เนาะพี่น้องมื้อนี้มาลำหน้าซอยสติพี่น้องกินแกงหน่อไม้แล้วแล้วเฮาก็สิมาตำบักหุ่งซี่มือไอ้ซุกขี้นอนกดตอนน้ำสกุลอ่อนจน
ปลา
เฮาก็ขัวหัวหอยใส่พี่น้องหัวหอยร้านสะอาดมาเสียไปขายเฮาก็ว่า
ปลา
โอ้ยเสียไปขายไปเคสเขาสิกินนี่
ตำหมักคุ้งใส่หัวหอยเนาะพี่น้อง อ่า จะแสบๆเด้อ
ไงเนี่ยจังหน่อย
โอ้คุณน่ะเนาะสีมืออีพี่ บ้าเธอ อีสานก็อาอาไอ้นั่นนะอยู่บ้านโค้งฮะ
ไอ้ซุกขี้นอน
เปิดไม้วะเนี่ย
เออตัวนั้นนั่นแหละ
เปิดไมค์ไอ้ซุก
โอ้
ตัวนั้นนั่นแหละ
พี่อานี่ก็ดิมักยากก็ดีได
โอ้ อีแม่เฮ็ดแต่ว่าน้ำนั่นเจ้าบ้านเจ้า
มึงนี่ จะบ่เคยซีมซีมือข่อยจักเทื่อว่าสาวตีบ
ผู้ที่กินอันนี้เดียวก็กินน้ำบ้านก็ได้ บ่
โบมันเป็นตะเซฟ
พอมึงข้อมึงมีแต่ใส่กูมึงสิได้กินว่าสีมือมึง
นี่เด้ครั้งแรกกูสิเฮ็ดให้มึงกินมึงนะ
จะเอาข้าวมาใส่
อ่ะต่อแล้วนะ
มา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 
อ่อมหนังด้วย
แล้วนะโอ้ย
สุดยอด
มันสิย่อยใช่คะกูมันสิแสบ
มาที่มันนะ
เอาใส่น้ำหอน
ตายไปมาที่มัน
ตำให้เนาะ อ๋อคันจังซี่มันบ่ออกอ๋อ
ทำแบบสิ้นหวังอยู่นะ
เสียงยังนี่นี่ยายก็จะเอา
อืม
มาเด้อพี่น้องนั่งแล้วบ่ล่ะ
ตำ
อะไรจะน่าอร่อยขนาดนี้ก็บ่าวสุกนี่แหละทุกคน
บ่าวซุกเอ้ยเอาเมียกระไรเองตำหูแสบ
อืม
อ้างทำกล่องนี่นะกูเสียตังค์
ตำบักหุ่งเขาต้องมีหอมใส่มันจัง
อืมกินตำหุ่งแล้วกินบ้านเก่าเนาะพี่น้องเป็นแต่เสพเนาะ
เอาเอาเอา เผากินเผาเมื่อ
เสะโอ้ยยุกยุก
เวอร์เบาง่ายกินแถวกินเผาเมื่อ
เอา
แม่พี่น้องเอ้ยให้กินแกงหน่อไม้อีกอย่างจะได้ชิมีท้องใส่
อืมดี
เออนั่งอันนี้อาจารย์
จะกินข้าวหรือเปล่าไง
กินได้เหรอ
ไปฉันกินอะไรเกิดจะกิน
ขาตัวนี้ขาตัวนี้ขากินตัวนี้
ตีป่อนปะแต้วนี่ตี
บอยแม่เรากินได้ก็ได้นะคะชื่อน้ำดังก็ได้
ครับเนาะ
แม่นความละว่าเนาะใส่บัวละพาหอม
จ้ะ
เอามีอะไรเดี๋ยวสัน
ตามแบบโบราณกูนี่แหละเพิ่นว่าสวัสดีเพิ่นว่า
ไม่ได้บ่แซ่บบ่ใช่ย่อยเหมือนกัน
อืม บ่แซ่บว่า
อยากจะออกไปเถอะอ่ะ
ลุงบกไปใส่ละ
เป็นหน้างัวไปจ้ะ
ว่าหันคนหมักหัวหอย
ยังเลยเนี่ยขี้อาขวดชิ้นไข่ใส่อะไร คือว่าอีหยัง เยอะเยอะเลย แม่มาก่อน
ไป
มาแล้วพี่น้อง
แม่แม่แม่แคบหนาโป๊ก
เด้ออีฝา
ยังจังอยู่
บ่จัก
โกะทำก่อน
อืมค่ะเสือแม่กูถือแม่กู
นะ
เอาเป็นเกี่ยวไหม
กูกินข้าวชิบหมู
ใจไอ้ซุกจุมึงเอง
อ่ะพอดีมึงตายแล้ว
อยากไอ้ซุกก็ไปด่างปากอยู่มัดมือไอ้ติ๋วมาด่างปากอยู่มัดมือ
ที่นั่นก็เจ็บเสียนะ อ่ากินต่อเลยกู
ปลาก็อยู่
อืม
โอ้เนาะ
เขาไม่รับปกมาใส่มา
เบ็ดมาเลยเอา
เอาพักบอกนั่น
ไม่เสียอยู่
ลงบ่งะ
หนองบ่ง
เป็นถ้าปกว่าไม่นอนนะถ้าปกไม่ตัด
เอามาในนั่งบ่วงบ่วงล่างเด็กเห็นบ่
นั่นไง
พวกนางเนี่ย
นี่จุ่มเก่งเลย
จุ่มจับ ให้จะมาขวดวานนะ ผมก็ยิบกับบ่ได้ฮะ เขาทั้งซับเครื่องเขาเรียกเพื่อ
อืม ไม่สงสาร
มีบ่วง
อืม แต่ว่าเด้อผู้ไรเหล่าพัก
อืม
แมงบุกเอาไว้
ไอ้เนี่ยเอาอาหารมะพร้าวลงน้ำมาค่ะ
ยำแตกป๊อก
ที่แม่เอา พูดมะพร้าวลงน้ำมาค่ะ
ผักออร์แกนิกได้สะอาด
ปั่นออกแล้วมันหักบ่นะ
มันได้มี
เรื่องอะไรตองเนาะ พักจะมาสานได้มีแมงบุกเนาะ
อืม
คือใส่บ้านได้
ต้องบอกว่า
มาว่าว่าจะน้ำโกนให้เครื่องชงค่ะ
อันนั้นไม่เยอะเนาะแต่งเดียว กินแล้วเขาก็ลงน้ำหน้าต่อนะพี่น้อง
พอไปเลยลงเลย
ค่อยไข่ไว้
อิ่มละ ขัดจูคือกันเลยไปจับเลย
ค่อยไข่
ขัดอีกคนมั่งเหรอ
เดี๋ยวเอาเขาบายบายเขาค่ะ
หลักแค่
อื
ที่แม่ให้บ้านเป็นหมอพี่น้องเลย
ม
ผมพี่น้อง เห็นอยู่ว่าพี่น้อง
ยังยัง
ไม่เห็นก่อนสิดอกลงเตียง
เออ
แล้วเดี๋ยวจะกินเนาะ
อืม
อืม
ทำก่อนก็บริถูกใช่ยังใส่น้ำบ่ละ
อืมแหมก่อนเลยเบิดซะนะ
อื
อืมเอาก่อนใส่เด้อ
มจาง
แม่เขาอีกแก้วขึ้นไปเอาอยู่เหือนนะนะ
อ
เอาก่อนมาถูกใส่ดูตู้เย็นน่ะ
ืม
ใส่ถ้วยถูกใส่ถ้วยกินมัน เอาบุเอาถั่วไปดูเอาไป
อืม
อ่ะ
เฮ้ยเอามาให้
อืม
กูก็ไอติดให้ดำสัตว์
ทำกัน
กู
แซ่บบ่แซ่บขนาดกระตั้มให้กินอีก
ไปให้เด็กหน่อย
ที่เปิดห้างค่ะ
ไปกินผุนได้หลายเด้อมันคือไปได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวเขาจะเอาไปให้
อันคืน
เจ็บเนาะ
อร่อย
ไอ้ชุกไม่อยาก
ว้าเห็นไหมแม่
จะแสบแถมมันมา
แม่มาโจ
ว่าเออ
แซ่บบ่
แซ่บเอาของสติ
แม่มาโจ
ต้องวางกล้องวางกล้อง
แม่บักโจมันยังหัวแซ่บ
บางกอง
เนาะโจ
เฮ้ยลืมไปพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปเนาะอย่านี่เช้าอาใส่มืออยู่
อุ้ย
ตาย เอาดีออกมายังไม่ได้ตอนจบเห็นมาพี่น้องเขาคอมเมนต์
เราจะได้หันดิ่งกิน
กินน้ำกันนะพี่น้องใส่มืออยู่
โจมันยังหัวว่าแซ่บเนาะโจเนาะ ที่ตีตำบ่แซ่บเนาะ บ่แซ่บเท่าของอาแซ่บ
ไม่เสียจะเบิร์ดนะฮะ
มันฝืนกินนะแบบว่ามันบ่มีตัวเลือกเลยสาวสีเลย ฝนตกของนอกมาแล้ว แล้วจะเอาโกโปรลงหน้าถ่ายคลิป จากคนดีกว่ายาลงสตม
จันมากินผีเด้อจัน
นิดโดด
ให้เด็กหน่อยกินอยู่ผู้
ไม่เอาก่อนไม่กินหลัง
บ่วงอยู่นี่ไรเดี๋ยวแหละบ่วงอยู่นี่ฮะ
อืมครับ
น่ะเอามัน
แซ่บก็ว่าแซ่บดีมึงสิมาตีเห็นหยังกินจนสิเบิด
เข้มถ่ายเนาะ
โอ้ กินจนเบิดยังสิมาตีอยู่พี่น้องเลย อ้าวกูความเห็นมึงฮะ
อะไรไหม
ถ้าเป็นท้องยางถูกก่อนเหรอ
ไอ้มีแต่มึงกูความไม่รีละอ่ะ
โอ้ต้องยางก็ดีกว่าสิ
ทำหน้ารับจ้างหน้าสติบ้านอาหารซิพี่เนาะ
อยู่ดีว่าตี
เออ
เจ้านาย
กูบ่มีเงินคือมึงอ่ะเด้
อืม
มึงกระจ้างที่วันละสองแสน
ปกติกูจ้างสองแสนหมดแล้ว
ไปอยู่ จ้างหมดละก็สิไปวันสองแสนกูบ่ไปรับจ้างเด้อเออกูบ่ไปอันนั้นเด้อไปสอนลงไปรับจ้าง
เห็นบ่อืมอยู่ในเฟซเขาเอาลง
บ้า
ทำหน้ารับจ้างบ้านแต่สามแสนเดียวเขาสามขาพี่ขี้ตม
งานบ่
รีบแตะรีบบาดจนหอดผีคนว่าจะได้เราจะหายใจได้อีเพียงนี้อีดี
ผู้ที่ผู้ผู้ที่อ่านบ่เห็นผู้หนึงแหละเพิ่นบ่
อืม
ดำนาหั่นใด
แม่พี่อีแฮะเออจมเพียงเลยเพียงแฮะเนาะ
บ่เห็นผู้หนึงแหละ
อ้าพี่น้องมาแล้วแสบไปดิ
แต่ค่อยแนะนำแท้ว่าสิกินอ่ะ
บ่ไหวอันว่าอา
ฮะ
โยมาถามว่าจังใด
โอ้ยพี่น้องบ้านนะบ้านอะไร บ้านเย็น
ไว้พอได้เละเองข้าหมอเลยนะ เรามีแต่ดีใจเด้บ่เห็นนะ
ไปหางัวไป
ว้าบ้านเย็นเดี๋ยวต้องกินยับของ
เอองัวก็มี
กินนะตีกินนะ
อยากมากินที่ไทยสิปวดนะ
พอเดี๋ยว
ก่อนกูนึกดิ
เอาให้มันบกงานออกหน้า
กูสิมาหาสากแบตกูก่อนเด้อ
ไม่กินหวานบ่
กินอยู่
เมื่อรถเมื่อรถเมื่อตอนนี้รถ
จักโมงลงเนี่ย
มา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 ซุก
กินหวานกันที่กินหวาน
ชาที่นี่ตี้ไอ้ซุก
เอาเอานี่บวกเอานี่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 บ่วงกู
เมื่อรถโอ้ย
ขอสากกูอยู่เพื่อนกูกูเมื่อหาทายเครื่องกูแต่ว่ามันแข่ง
บ่วงเด้อ
ขอยอยากขอยอยากเมื่อพร้อมเจ้านะคุณไปถ่ายเครื่องเลย
กูลงสุดนี่บอก มันจะย่างเอาซะอา
เอาเดะหน้ามันสิจาง
เกิบกูไปใส่ได้กินหนึ่งวะ
เอาไป ใบหัวใส่อาหน้าไปกินว่า
เจมึงเสื่องเกิบกูบ่
สีเสื่องเขามาให้ยังเลยหมอนี่
เอามึงมาทันติดนี่บ่
เอาเขาเขามานะจานมานั่งเรียงนี่สิ เอาไปขุดมาเถอะเอาไปคุณถ้วยนึงนะ
โอ้ยกล่องกูซ้ำสิตัด
เอาอีกบ่สู้ตำบักหุ่งเนี่ย
ย่างสวนไปสวนมาอยู่
เอาไปคุณถ้วยนึงที่ค่ะ
โอ้ยเอาออกก่อน
โจโจโอ้ย
ทำอย่ามาวนพ่น
ไปกินอยู่พุ่นแล้วก็แล้วเด้อพวกจะไปกินได้เถื่อ
ไปเด้อ
อิ่มเลยดิ
ป้าพี่น้องมาโอ้ยฉันมาเอาไก่ป้า
อืม อืมเด้อพี่น้อง
บ้านมักเตงเนาะ
หวาน หวานมะแตง
บ้านแบบ
บ้านแคนตาลูป
เฮ็ดง่ายๆเนาะสูตรนี้
อืม
<laughs> บ่ต้องมีต้มหยัง
หวานมะแตงแท้
บ้านเย็น
มาเต็งไทย
มักแตงจริง
มะแตงจริง
กินอยู่หน้าเนาะสบายผู้บรรยากาศแดดออกได้
โตด้วย
แบบไปกลมแล้วมันสิเออเออ
อย่างเขาเอี้ยไปก็
เอียออกบ่
อมน้ำหนามันเสียเลย
สำหรับหุงหวานต่อ
สี่โมงแล้วเดี๋ยวกูจะลงซอย
อ้าวตกใจ
อืม
มึงสิลอกอะไรยังเสมออื่นยังลง
อื่นมาอีกบ่อ่ะ
อืม พี่น้องไปสิมาตัวกินอ่ะไปสิมาตัวกินบ้านเขาแต่ก็เมื่อละว่าวันนี้
มึงจะฆ่าอีหยัง มึงจะฆ่าอีหยังอ่ะ
เออเพิ่งกินหวานเดี๋ยวเพิ่งก็ซื้อเมื่อ
มึงจะฆ่าอีหยังกูถามมึงฮะ
อืม
ข้าวเยอะขึ้นเลยค่ะ
สตีนมึงถึงบ่ฆ่าดอก
เพิ่นบ่ค่ะ
อืม
เมื่อไหร่ฮะ
ไทยมือนี้ได้ว่าจังสวยกับมือสิบโมงกับเพิ่นได้ดก
มึงกลับมาเก่ามึง
มันก็เสียดบ้านมากล้วยกินมามา อะไร
เพียรยังกินข้าวเพลมาเลย
ต้มซ่ามันมีหยังดอกก็แบบเปิด
แก้วเอาอีแม่แจกตำหู
ไปพี่น้องเราสิกินกันเนาะ
บ่อันเบิด
แซ่บๆแล้วพี่น้องตัวนี้
ผู้หญิงกับผู้ชายมันต่างกัน
กินแล้วก็ฟากันดกดกกะเนาะวันนี้ เอ
ตีไปเฮ็ด
อดกกะเนาะหลายคนได้ได้มื้อนี้
ถูกแล้วเว้นมันผู้ใหญ่เลย
พวกนั้นท่านมาเฮ้ย เขาว่ามันสิตายมาตายเสยอาจารย์พูดมันอะไร ใบหล่นนก จากคนนี้เอ็น ไปลูกกะกับพี่น้อง อู้ลมเย็นไว้หมดนี่พ้นชิโต คุณทางมันตกเศร้าแล้วบ่มาเพิ่งห่วงเนาะ ต้องฝาก คำมาพี่น้องวันนี้คุ้ม เดี๋ยวใส่เบิ่งอู้เพิ่นเห็นบ่พี่น้องท้องฟ้า ป้าพี่น้องหอดตัดปะมาตอนนี้พวกเพิ่นมาเลยเนาะทีมงาน ผู้อันนั้นทักอะไรมัดเรื่องกินนะอำแดงมึงเนี่ยดีใส่แว่นตาผู้อะไรซุกๆน้ำแข็งเบิดเท่านั้นนะหัน
เดี๋ยวมึงยังอยู่นี่
อ่า
คนมันหล่อคนมันเท่นะตี
ลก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  ขี้เดียดเด้อกู ตายลบเดี๋ยวฮะก็สิไปดำเนาะวันนี้ ไอ้น้ำดำอยู่ตรงหน้า
ไปดำนะแบบนี้นะ
อ่า ตอนเช้าไปใช่คือบ่มาตอนเช้า
เอ้า
นอนเลย
จะเสียยังกับข่อยผมหายยามใดก็ดี
เนาะอ่ะ
เขาก็มีเวียกมีงานของข่อย
เออ
เขามาซอยจะบ่เห็นบ่นี่ก็ดีซำไดเลยนี่
แม่นบ่ ก็ดีเลย
จะไปซอยเขาสองมือ
เออ กินเตียบก็ดีเนาะอ่ะเครื่องมือเลยสองมือโอ้โห
เอ้า
ป้าพี่น้องตัดผับมาตอนแรกว่าเพิ่นมาดำนะ
สิแล้วให้นึงนะพี่น้องสิแล้วให้นึงแล้ว
สิเดียวให้หนึ่งเลยเนาะ
เดี๋ยวบ่ได้ก็ยาวเลยมันหน้าข่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ดำได้เฮ้ยให้มันเละเอา
สิแล้วจะได้ตีบยังหมดเลยลาย อืมอ่า
อ่าพี่น้องดำให้ดำหน้า
หมานี่น้อย มาที่เก็บมานำ
ถือกล่องให้กูนั่งได้กูสิป้าไปเจ้าไม่ไหว ย่ำทายมันจะ
ดำเยอะกูกูยังอยู่ผีอยู่
ถือไม่ให้กู
ถือมาให้ซุกมา
ย่างไม่ให้กู
ถือกล่องมาให้
เออ
นี่นะ แต่มาดำ
ป้าพี่น้องดำหน้าไว้อลิซาอาโปก็ทะสุก
แน่นอนอยู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แน่นอนอยู่แล้วนะคนมันหล่อนะ
อื ม
หน้าโปเนาะ
คนถูกแน่น
วิวว่างใส่พี่น้องเบิ่งวิวยามแดง ของบ้านเฮาเนาะอู้ งามบ่ดีเลยพี่น้อง ปวด
ได้
นี่ว่าตะเวนมันบ่บ่เห็นเนาะขี่ฟ้ามันหลายหลาย
ยังโทรศัพท์ยังโทรศัพท์ไม่เห็นสหายเลย
ว้าแต่น่ะก็ดำเป็นนอกหน้าอยู่เด้ไกลๆหน้าเฮา ว้า
เนาะ
วหน้ามันจะหน้าให้บักใหญ่เลยพี่น้องมานี่
ถ่ายถ่ายคลิปยังว่าอีกคอนเทนต์หนึ่งวะ
ว้าว มาอาสิลงไปดำซอยกัน
จัดเฟซบอกดีๆมันกับเฟซ บอมึงเอาไปโหลดเอาไปโหลดค่ะ
เทียบในกระสอบ เทียบกะนี่มันกระสอบ พี่จังเอากล่องตัวมา
เดี๋ยวกูสิถ่ายไป
เด้ กะแล้วกระสอบ
มึงเบิ่งคลิปตัวไหนติมึงย่างมากเลยก็จะถ่ายกูฮะ ป้ามันเห็ดจังไหนมันเห็ดไหจังไหนบอกกันนี่มันเครียดแนวนี้มันเครียดแนวนี้นั่นก็ทีบกูฮะนะ ชายศูนย์จุดห้าเด้อย่างมากเฮ็ดจังซี่จังซี่หั่นนะ ย่างมาแต่ไกลๆเติมมึงจังไดก็ได้ ดังๆไงติมึงเบาดังๆ
ป้าอันนี้เครียดจังสีเครียดจังสี บอกว่าบ่มักคนต้องโลกกองกน
ทีบกูเห็นหยัง
บอกว่าคนน้ำหน้ากองกนบ่เข้าใจบ่
ใช่กูดำแนวได้ค่ะ เย็นนี่
ดำแบบ
เป็นบ้าบ่
บ่ต้องกองกด
เป็นบ้าบ่ อย่างอีอ่าโอ้ย
เขาบอกว่าเป็น
ดีด
แต่ก็ไปตัดเอาตี
ี อีอ่า
แต่ก็ไปตัดเอา
มึงกะทีไม่แห้งแน่บ่เอาไม่เอาซะหนึ่งมึงเบิ่งตัวน่ะกูหาแต่ขึ้นขึ้นมากเลยกันเอาแต่ก็ทีบคอยมันก็ต่อมึงอ่ะดิ
บ่แห้ง
แม่นสิด่าเลย เนี่ย
เอาตัวเก่ามันขึ้นมา
โตกูลงแปะเลยเนาะ
เอาเอาวางขึ้นมา
ทีแบบเอาธรรมดาเด้อบ่บ่ถือเขาลายเด้อธรรมดาอ่ะถึงถีไม่แง่เลยกูสิล่มแบบอันนี้ โตกูใหญ่ ตูมลง
แต่ทุกคนตอนนี้เขาจะขึ้นเดี๋ยวพ้นพายุมาแห้งผู้ทีมงานเขาขึ้นว่าได้เนาะ พี่น้องเอ้ยฝนแห้งอะดีแล้วผู้ ไปไปสติกับสิเมื่อคือกันนั่นแหละหยานพ้นพายุพายุเนาะ ฝนตกขวดแห้งเลยพี่น้อง ได้ให้นี่ได้คู่ดีกับสีแดงเนาะ ขอบใจเนาะทีมงานที่มาซอยมื้อนี้ คลิปนี้เฮาสิได้จบไปเพียงนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บังโฆษณาสตีฟแม่เด้อ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย